สวัสดีครับอยู่กับ ผมสตางค์จอมโหดกับ ต่องรีเอคเตอร์เป็นตากล้องนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะมา รีวิวเจ้าหนอนที่ ผมไปเก็บผักมาแล้วเจอนะครับ หลายตัวนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปยกมา ครับ นี่เลยครับ ก็คือหนอนของเรางั้นเดี๋ยวผมจะเปิดดูกันตากล้องหันกล้องครับหันกล้อง นะคะ ผมเปิดมันออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวนะครับผมหาหนอนก่อน ผมเจอแต่หนอนตัวใหญ่ เดี๋ยว หนอนตัวใหญ่ผมตัวครับแต่ยังไงผมก็ต้องทำเพื่อคลิปครับ เดี๋ยว พามันมาก่อน มันหัวมัน งั้นเราตัวใหม่ครับผมหาตัวใหม่ก่อน ตัวใหม่มันอยู่ใต้ๆนะ มันมีหลายตัว <laughs> ขาสั่นเลย นะครับหนอนตัวนี้ ผมจะ ได้จากเก็บผักขี้เหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะ เอามันไปปล่อยแล้วพอมันเป็นดักแด้นะ ผมจะ ไปดูมันอีกทีนะครับนี่พาไปใกล้ๆกล้องเลย นี่ น่ารักน่ารัก เล็บหลังมันก็ได้นะครับ เนี่ยครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว เราจะ พามันขึ้นมาดูกันนะครับผมขอเด็ดใบไม้แป๊บนึงครับ ครับเดี๋ยวครับมันกำลังมาครับ นะครับ โอเคครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเนี่ย มันกระดึบกระดึบมันมาฝั่งนี้ ครับเนี่ย มันมาบนมือผมแล้วครับมันเริ่มมาแล้วครับ มันวนกลับครับนี่ เดี๋ยวผมพามันลงไปกัน ลงไปเลยบ๊ายบาย ก็ตอนนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน ก็เราจะพาไปปล่อยนะครับอันนี้งั้นเดี๋ยวเราพามันขึ้นมือให้ได้ก่อนนะ นี่ครับนะครับนะนี่ครับเนี่ย นี่จะขึ้นแล้ว เงยขึ้นมาเลยเอาไม่ขึ้นครับ ครับตัวใหญ่มันกลัวครับ มันติดหนึบกับก็คือมันหนึบมาก ไม่ยอมมาครับเนี่ยครับตัวมันไม่ค่อยยอมมา อ๋อ มา โอ้ยมันจะลง นะครับนี่ครับเนี่ย เอาขึ้นมาก่อน มันติดมือผม นี่นะครับนี่นะครับนี่ครับมันติดมือมา มันยิงใยมาแล้วครับมันยิงใยครับนะครับมันเหนียวมาก นี่
จริงเหรอ
ยกให้กล้องดูเลย
จริงเหรอจริงๆนะเรา
งั้นเดี๋ยวผมพามันกลับไปก่อน นะครับนี่ ต้องพามันไปเข้าไปสู่ไวๆครับมันตัวเหนียวมาก นะครับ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  โอเคครับนี่ครับมันตัวเหนียว นะครับโอ้มันยิงใยใส่มือผมเนี่ยครับไปรูเลยไปรูเลย งั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจอมโหดกับตรงนี้แคตเตอร์ด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปเจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบายผมไปล้างมือครับ